นี่หยังไปกูสิตีโคโรนา สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเราช่องอาการหนัก วันนี้ เราจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับกวนเซเว่นแน่นอน
ใช่ใช่
เราจะมาเปิด
แม่เขามาอีกสัตว์เลย
เรา จะมาเปิดเซเว่นนะ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อไปต่อกันใน อะไรนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะ บ๊ายบาย
เซเว่นเดย์
ได้เลยวะ
เออ
ตอนนี้ครับผมถึงเซเว่นนะครับผม ฮะ เอาไอ้สัตว์กูต้องเปิดเลย
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ
เหนื่อยมากเลยครับผม
นี่นะของที่เราได้มา มันจะเป็นเชิงมาม่าเผ็ดเกาหลีก็ไม่เชิงนะ เนี่ย เราซื้อมา3กล่องนะ เริ่มแรกว่ากล่องนี้จะให้ตากล้องนะ แต่ว่าตากล้องรถยางหัวนะ
แล้วก็รถพัง
ตากล้องรถพังนะ เดี๋ยวรอน้ำก่อน มีช่วงระบายน้ำอยู่นะ เดี๋ยวรอน้ำ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนน้ำเดือดเลยนะทุกคน ครับทุกคนนี้เราก็รอแค่น้ำเดือดนะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็จะมากินมาม่าแข่งกัน แต่ว่าเขาบอกว่ามาม่านี้มันไม่เผ็ดนะ
มันจะสื่อนะ มาตัวนี้
เราก็เลยเตรียมพริกผงมา เดี๋ยวไปเอาก่อนแป๊บนึง
คุณต้องเตรียมซ้อนเลยนะผม น้ำมึงเนี่ยเบิดบ้านแทงมึงอุ้ม
มันโฟกัส นี่นะทุกคนบอกคนโฟเว้ย อุ้ย
เก๋พี่เหีย
พริกเหี่ย
อ๋อนี่คือขาน้องมึงเล่นเหรอ
มองเสียตากมันกูแล้ว
เดี๋ยวรักขึ้นน้องมึงนะ
ทุกคนมันเราจะมาเตรียมตัวนะ
เอาตัวนี้ไปก็เอาตัวนี้
อ๋อ
มันใกล้จะสุกแล้วนะ เราปีนท้อง
มันเหมือนมันเส้นมันเหมือนมาม่าธรรมดามันทุกคน
กินมันคือหมูสับนี่
กินมันก็เหมือนมาม่าหมูสับอุ้ยเหีย sorry นี่นะ
ฮ้อน
เดี๋ยวตัดไปตอนปรุงเสร็จอะไรเสร็จนะ เฮ้ยบอเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นสอดเด็ดเอาบอกพริกใส่นะ เทน้ำนะบอ
ได้แล้ว
เดี๋ยวตัดไปตอนเทน้ำเสร็จนะทุกคน ส่วนตอนนี้เราก็เทเสร็จแล้วนะ เหลือแต่ปรุงนะ เราจะมาปรุงกันนะ
มาเลยครับ
นี่นะทุกคนหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
เก็บก่อนเลย อู้ย นี่แดงคือเลย
คือกฎมีอยู่ว่าน้ำขวดนี้ จะตั้งไว้ตรงนี้นะ ใครแตะแพ้
ว่าจะดีเว้ย
บอ
เอาก็รอมัน
แต่คลิปอยู่
รอบเนี่ย
ผมกันมา
เออว่าเมื่อกี้กูเห็นว่า
มาต่อกันนะทุกคน
อ่ะ
อย่า
เลือกใส่
เฮ็ดหรอ
ฮะ
เฮ็ดหรอ โอ้บ่เลยกูเลย
ยังบ่ได้ตรงนี้ เอามาไปกินเฮือนดิล่ะเฮ้ยเดี๋ยว ตาก่อน
กินแบบไรเบิ่ง
บอมาไปต้มที่เฮือนมึงเลย
น้ำเบิ่หรอบ่
ก็ต้มเนื้อเลยน่ะ
ต้มมากแค่
ไอ้เหี้ยใส่ดีบ่นั่นน่ะ
ใส่ดี มันไม่เผ็ดนะ
คนละซ้อนนะทุกคน
เฮ้ยผมเอาอีกครับผม
แน่ใจ
เอาอีกไม่เผ็ดหรอก
โอ้โอ้
กินน้ำ
โอ้สาเหตุคือน้อง
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
อย่าปั้นไอ้สา แม่งกูสิกินไหนวะ
โอ้โหไอ้สาย เสียดาก
เด่นยังโมหูเหลืองไม่หอม ปั่นมากนะ
โอ้โหแดงจืด
เกิดว่าปันอยู่แล้ว
ปั่นมากนะทุกคน
แสบดาก
เออยังมาเอาต้มเพื่อนมึงเลยเสือกู
ต้มเพื่อนมึง
ขาด
กี่ครั้งต้องแดกไง
ต้มนี่มีบ่ได้วะ
มึงกี่ขั้นทำเบียกนะมึงเนี่ย
ที่คานทำเนี่ย
จะต้มนี่มึงต้ม
คำหนึ่งเนี่ย สายปัน
หนึ่ง สองสามเริ่ม หามแต่น้ำ โอ้ ออบ
กินคิ้ว
ไม่อยากกินน้ำหลาย
อุ้ย
เอา
เล่นยังมูเรื่องอีหลีวะ เหรอ คำแรก เผ็ดมากนะ
เผ็ดเผ็ด
กัน แต่ว่าเขาบอกว่ามาม่านี้มันไม่เผ็ดนะ มันจะสื่อนะ
เหรอ คำแรก เผ็ดมากนะ
เผ็ดเผ็ด อู้
ห้ามแตะน้ำนะ
ไปเลย
เผ็ดมากนะทุกคน
เออ
สมผืด
เอาตัว
ชิมไหม
มา กินนะ
กินดู
แป้ง เอีย หยุดไปก่อน
เหงื่อออกนะ
เออ
ทุกคนดูเสร็จนะ โคตรแดง
โทรหาพี่นัทวะ
โอ้ยแดงแจ๊เลย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ชิมหมดแล้ว
มาบ่สิไปหับ สิไปหับมาเห็นบ่
นะ
สิไปหับสิมาเรียนบ่
นะทำบักโตเลย
มาบ่ สิไปหับ มึงอยู่ไส
โอ้ย
รออยู่หน้าบ้าน
เอ้ย
ต้องยอมแพ้ละ
ทำงานก่อน
สู้ต่อ
งานนี้กูส่งขี่แดง
กูก็สู้แล้ว หนูไม่สู้นะ
เยอะ
อ่ะ กินเลย
ผมแพ้แล้วนะ
ชนะยังมันก็กิน
ทีนี้ครับเสมอครับผม ไม่ไหวละ
หนูกินเผ็ดไม่ได้นะ
เออ ตายตายตาย อ๋อ
ทุกคนดูเหือหนู หน้าดำยังไม่พอยังมีเหือนะ ของหนูเหลือเท่านี้นะ
โอ้โห เอาเลยโอ้โห
เดี๋ยวตัดไปตอนหายเผ็ดนะทุกคน ทุกคน พอจอกเข้าห้องน้ำสองรอบแล้วนะ
เออตายนะ โอ้ยแล้ว
โคตรเผ็ดนะ เฮียกอฟของเรานะ
โอ้ยตายแล้ว
เฮียกอฟไปไหม
บัว
ฮานานะ
ตายแล้ว
ทรงไม่ไหวนะ ทรงเผ็ดจุงเบย
สุดๆดีฮะ
เผ็ดเผ็ดฝุดๆนะ
เออ โอ้
หัว
ฮะ
เอา
<laughs> เอียดังแดงเลยวะ
อะไร
เอาหนาวก่อนเอาหนาวก่อน
สำหรับวันนี้นะ ก็ดูเหงื่อนะ
อู้
ดูนะ
เห็นไหม
ใส่บงนะ
ดูดังแดงเลยว่ะ
ทุกคน คือเผ็ดยังไม่พอนะยังมาเจอรสดูดซ่วมนะ
เหม็นมากเลย
ดูนะดูนะ
เห็นไหม
เห็นไหมโอ้ยอดแสงมา เดี๋ยวนั้นนู่นนะทุกคนคือเมื่อกี้มันไม่เห็นนะ คือเผ็ดแล้วยังต้องมาเจอแบบนี้อีกนะ
โคตรเหม็นเลย
สำหรับวันนี้นะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ
เฮ้ยไหว
อู้แสบท้องเนี่ย
โอ้ยตายเลยกู เออ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด subscribe ดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวก ชาวอาการหนักก็อาการหนักจริงๆนะวันนี้ คือ <coughs> ถ้า200 sub เนาะ
โทรศัพท์
ถ้า200 subscribe นะเราจะแต่งตัวนางนพมาศไปยืนเซเว่น
เว้ย
เอาจริงนะ เอาจริงนะ
จริงๆครับผม
เอาจริงนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย